สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในสัพเพเหระกะอิแม่นะจ๊ะ ในช่อง Happy Girl by Mommy Kate จ้ะ วันนี้นะอีแม่จะมาคุยเรื่อง การสวดมนต์ ทำให้ชีวิตเราได้อะไรนะ หรือการเข้าวัดทำบุญเนี่ยมันได้อะไร อันนี้ออกจะออกแนวแบบ ไม่เข้ากับหน้าไม่เข้ากับลุคเลยนะ ปากก็แดงมาคุยเรื่องธรรมะเรื่องสวดมนต์มันใช่เรื่องเหรอ มันใช่เรื่อง นะ เพราะว่าเรื่องภายนอกกับภายในนั้นมันแยกกันนะจ๊ะ ลุกลาภาพลักษณ์ภายนอกหรือการพูดการจาหรือการอารมณ์ความแรงของอีแม่เนี่ย ก็ไม่ได้หมายถึงว่าอีแม่จะเป็นคนที่ไม่มีจิตใจที่จะทำบุญหรือถ้าเข้าวัดเข้าวานะ อาจจะเอามาเริ่มกันเลยนะ อีแม่อยู่ที่นี่นะ ยังไม่เคยไปวัดที่นี่สักประมาณ ครั้งเดียวนะ แต่เป็นวัดธรรมกายนะ ไม่ว่าจะเป็นวัดไหนอีแม่ก็ไม่ได้ว่าเลยนะ แต่อีแม่ก็คือรู้สึกว่า อีกวัดหนึ่งอ่ะเป็นวัดบนเขา เป็นวัดสายหลวงปู่มั่นหลวงปู่ ที่เป็นปฏิบัติธรรมนะ แต่อยู่บนเขาซึ่งไกลมาก อีแม่ไม่สามารถไปได้นะ ก็เลยตั้งแต่อยู่นี่มายังไม่เคยไปวัดบนเขาเลย10 ปี แล้วก็ไปวัดธรรมกายก็ไปมาแค่ครั้งสองครั้ง ครั้งเดียวตั้งแต่สมัยที่เขายังไม่ย้ายตอนนี้เขาย้ายวัดแล้วนะ ก็ยังไม่ได้ไป ก็เรื่องความเชื่อความศรัทธานั้นก็แล้วแต่คนนะ จะเข้าวัดไหนก็เอาที่ตามสบาย ส่วนอีแม่นั้นนอกจากไม่ได้เข้าวัดที่นี่แล้วอ่ะ ก็เอาความสะดวกของตัวเองเป็นหลักนะ เพราะว่าถ้าจะไปวัดที่บนเขาก็คือต้องมี มัน ไม่มีรถเมล์ มีรถเมล์ผ่านแต่ว่า มันไม่ใช่เวลาที่เราควรไปวัดอ่ะ มันใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนานแล้วก็ไม่สะดวกนะ ที่อีแม่จะไปแต่ถ้าจะไปก็คือ ก็เคยลองนัดกับเพื่อนนะว่าจะนั่งแท็กซี่กันไปแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสเพราะว่าติดโควิดก่อนนะก็เลยยังไม่ได้ขึ้นไป ตอนนี้ก็เลยจะมาเล่าว่าสิ่งที่แม่ทำก็คือการสวดมนต์หรือการปฏิบัตินั่งสมาธิอยู่ที่บ้านนะทุกคนเราอยากทำก็ทำได้มีคนเวลาใครที่เขามีปัญหานะแม่ชอบบอกลองสวดมนต์ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะปัญหาสุขภาพปัญหาชีวิตปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ชอบไปบอกเขาว่าลองสวดมนต์ดีลองสวดมนต์ดีอะไรเงี้ยจนแบบว่าเพื่อนบางคนนะก็หายไปเลยนะก็แบบหรือมีความรู้สึกมึงบ้าบางคนไม่หายแต่เป็นเพื่อนที่สนิทกันอย่างเงี้ยคือแม่ไม่ได้เป็นอย่างนี้เพิ่งเป็นอย่างนี้นะคือเป็นตั้งแต่สมัยอยู่เมืองไทยแล้วนะไอ้เรื่องการสวดมนต์มาเพราะอีแม่ ก็คือมีการสวดมนต์หรือปฏิบัติเนี่ยมาตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้ว นะเอาว่าตั้งแต่เด็กๆเลยดีกว่าก็คือเหมือนไปกับยายเนี่ยยายก็คือแบบชอบพาไป เขาเรียกว่าถือศีลแปดเหรอบวชชีพราหมณ์แต่ยายเป็นคนบวชแต่เราไม่ได้บวชนะแต่เราไปดูแลยายอะไรเงี้ยเพราะยายก็ค่อนข้างอายุเยอะนะตอนที่ยายไปวัดละยายก็ไม่ได้อายุเยอะขนาดนั้นหรอกแต่เราก็รู้สึกว่าก็ยายอะเราก็ไปดูแลยายเราไม่รู้สึก ซึ้งรสพระธรรมอะไรทั้งนั้นน่ะจริงๆไม่รู้สึกอะไรก็แค่อยากไปดูแลยายอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งแบบ ก็ยายป่วยนะ ช่วงที่ยายป่วยนี่แหละเป็นช่วงที่เราเริ่มอยากสวดมนต์เริ่มอยาก อยากสวดมนต์อ่ะมันไม่มีที่พึ่งอ่ะแล้วก็ประกอบตอนที่ยายป่วยแล้วก็มีปัญหาชีวิตบางเรื่องนะ เป็นเรื่องความรักนี่แหละนะจ๊ะ เป็นมีปัญหาชีวิตเรื่องความรักแล้วก็ยายป่วยด้วยแล้วเราเป็นคนที่สนิทกับยายมากแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีทางออกอ่ะแต่สิ่งที่ <coughs> ยายทิ้งไว้ให้ก็คือ การที่ยายปฏิบัติเราเห็นมาตั้งแต่เด็กว่ายายสวดมนต์ยายนู่นยายนี่ยายเข้าวัดยายปฏิบัติธรรมอะไรประมาณอย่างนี้นะ ก็เลยคิดว่า ลองก็ มันรู้สึกว่าเป็นทางเดียวที่เราเห็นยายทำแล้วเราอยากลองเดินดำเนินรอยตามยายว่า ยายเขาสวดมนต์แล้วได้อะไรอ่ะ สวดมนต์แล้วมัน สบายใจจริงเหรอคือเป็นจากความที่เรารู้สึกว่า กังขาแล้วก็ไม่มีศรัทธาด้วยนะเป็นคนพุทธก็คือก็เข้าวัดเข้าไปอย่างนั้นไม่ได้คิดว่าเข้าวัดจะได้อะไรแล้วต้องจิตทำจิตใจแบบไหนเพราะตอนนั้นเรายังเด็กเนอะแบบเราไม่ได้ อย่างยายก็ไม่ได้มานั่งสอนอะแต่เขาใช้การกระทำให้ดูมากกว่าว่าทำแบบนี้ยายทำแบบนั้นยายทำแบบนี้ยายสวดมนต์ทุกวันพระถ้าไม่ใช่วันพระก็สวดแต่ถ้าวันพระก็สวดอะไรแบบประมาณเนี้ย ถวายน้ำถ้าไม่ใช่วันพระขึ้นไปสวดอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นวันพระก็สวดด้วยถวายน้ำถวายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยก็คือได้มาจากยายนะก็คือยายอะทำให้ดูอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กแล้วยายก็จะแปลกมากทุกครั้งที่ยายสวดยายชอบเรียกเราขึ้นไปนั่งข้างๆ เราถามว่าให้มาสวดด้วยเหรอเปล่านั่งอยู่ตรงนี้แหละคือเหมือนยายให้มานั่งในห้องพระเราก็ไม่เข้าใจตอนนั้นให้เรานั่งทำไมเราอยากจะไปดูละครเราอยากจะไปดูหนังเราอยากจะไปทำอะไรของเราอ่ะแต่ก็ทำไม่ได้เพราะยายก็จะนั่งเป็นเพื่อนยายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเผื่อยายอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยยายไม่อยากตะโกนอยู่ในห้องพระเราต้องสำรวมอะไรประมาณอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องเชื่อฟังยายไงว่าก็ได้นั่งก็นั่งเขาเป็นเด็กที่ก็ค่อนข้างเชื่อฟังยายนะก็เลยนั่งแล้วก็ฟังยายสวดก็ฟังยายสวดทุกวันนะมันก็เข้าหูเข้าหูจนเราอย่างที่บอกเริ่มมาสวดตอนที่ยายเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ ยายเริ่มป่วยนะเป็นมะเร็งลำไส้นะจ๊ะยาย แล้วก็ มีปัญหาชีวิตก็คือเรื่องความรักนี่แหละจ้ะกับ ชาวไทยนะเป็นผู้ชายไทยมีความ เริ่มมีปัญหาก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนมันทุกข์อ่ะคือมันคุยให้แม่พ่อแม่พี่น้องฟังได้ไหมมันก็คุยได้อ่ะแต่มันคุยแล้วมันก็ยังขจัดออกจากจิตใจออกจากหัวไม่ได้นะ เราก็เลยคิดว่าเราจะทำไงดีแล้วเราก็เลยเอาหนังสือธรรมะที่ยายมีอยู่โหยมันเยอะมากเลยทุกคนก็มีอยู่เล่มนึงนะบอกสวดมนต์นะการสวดมนต์ทำให้เราได้อะไรก็คือหนึ่งเราสวดมนต์นะเราอธิษฐานเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้น อธิษฐานแล้วตั้งจิตต้องมีสัตว์อย่างแรกก็คือต้องมีศรัทธาก่อนถ้ามีศรัทธาแล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรหรือศรัทธากับการทำอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะสิ่งนั้นจะบังเกิดผล นะการทำไม่ใช่ทำแค่ทำปาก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 ทำเพราะว่าเขาบอกให้ทำฉันก็ทำอะไรอย่างเงี้ยไม่มันอยู่ที่ใจถ้าใจเราศรัทธาแล้วเราตั้งมั่นที่เราจะทำอ่ะเรามีศรัทธาสิ่งที่เราจะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวดมนต์หรือเรื่องใดๆในชีวิตถ้าเรามีศรัทธา เราก็ ถ้าทำสิ่งนั้นได้สำเร็จนะอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะจ๊ะไม่เกี่ยวกับคนอื่น ทีนี้ก็มาเจออ่านหนังสือเล่มนั้นแหละเขาก็สอนว่าให้เรามีศรัทธา พอศรัทธาแล้วก็มันมีคนมาถามในหนังสือเล่มนั้นสวดมนต์เราได้อะไรอานิสงส์จากการสวดมนต์อะไรประมาณอย่างเงี้ยตอนนี้ยังไม่รู้จักเลยเขาว่าอานิสงส์แปลว่าอะไรอ่ะ ก็เลยอ่าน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 จนรู้อ๋ออานิสงส์จากการสวดมนต์ ถามว่าใจเชื่อไหมไม่เชื่อแค่สวดมนต์เนี่ยนะมันจะขจัดทุกข์ออกจากจิตใจหรือเราในขนาดนี้เราระบายให้พ่อให้แม่เราฟังอะไรอย่างเงี้ยหรือพี่น้องเราฟังอ่ะเรายัง ระบายไปแล้วแต่ในใจเรายังทุกข์อยู่เลยอ่ะ เราก็ไม่คิดว่าการสวดมนต์จะช่วยแต่เราก็คิดว่าก็ลองดูสักตั้งเพราะว่าก็ไม่ได้เสียตังค์นี่นาก็ลองดูว่าเราก็อยากลองว่าการสวดมนต์จะช่วยได้ไหมก็เลยเริ่มสวดมนต์จากตอนนั้น ตอนนั้นอ่ะบอกเลยสวดไม่เป็นก็สวดตามหนังสือสวดมนต์ทั่วไปทุกวันนี้ก็ยังสวดตามหนังสือสวดมนต์ทั่วไปทุกคนแต่ว่าตอนนั้นน่ะก็คือสวดเยอะมากแบบคือ วันหนึ่งอ่ะสวดเกือบ2ชั่วโมงแล้วมันเจออีก เหมือนมีคำแนะนำในหนังสือเล่มนั้นนะบอกอะไรว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะหมดกรรมเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยให้เราสวดทุกวันเท่าอายุหมายถึงว่า อย่างเช่นอ่ะเขาให้สวดอิติปิโสเท่าอายุเราหรือเกินอายุไป1บทใช่ไหม อีแม่ก็เริ่มจากเนี่ยนะสวดง่ายๆอิติปิโสเนี่ยเท่าเกินอายุไปตอนนั้นคือแบบสวดแบบไม่รู้เรื่องแบบ มั่วๆสวดแบบ แต่มีศรัทธานะแต่ก็มีศรัทธาว่าจะใช้ได้จริงหรอเพราะว่าสวดมนต์มันไม่ได้เสียตังค์ไงทุกคนอีแม่ก็เลยอยากลองว่าไม่ได้ไปหาหมอดูหรือไปใครที่ต้องเสียตังค์ว่าจะแก้เรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยอีแม่ก็เลยคิดว่าก็ลองสวดมนต์ดู ก็เลยสวดมนต์แล้วเขาบอกก็อีแม่สวดตอนนั้นนะมียอดพระกันไตรปิฎก มีคาถาชินบัญชรมีอิติปิโสนะมีพาหุงมหากาอะไรแบบนี้ก็สวดไปอ่ะสวดเยอะมาก วันหนึ่งก็เกือบจะชั่วโมงกว่าเกือบ2ชั่วโมงนะ แล้วก็ตั้งมั่นไงทุกครั้งที่สวดมนต์เสร็จก็ตั้งจิตอธิษฐานว่านี่นะถ้าหากลูกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เนื้อคู่กันที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาถึงคราวพลัดพรากอะไรอย่างเงี้ยมีเวรมีกรรมก็ขออนุญาตแบบ อโหสิกรรมต่อกันอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราสวดเสร็จเราก็อธิษฐานแบบนี้อโหสิกรรมให้คนคนนั้นคนที่เรากำลังทุกข์อยู่ทุกข์ใจอ่ะ ก็อโหสิกรรมให้เขาแล้วก็ขอให้จากกันด้วยดีขอให้เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมโดยที่ คือ ถึงจะไม่ได้เป็นคู่ชีวิตก็ให้กลับมาเป็นเพื่อนกันที่คุยกันได้เหมือนเดิมให้เราตัดใจได้ให้เราไม่ต้องทุกข์ให้เราไม่ต้องเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอให้ยายเราที่ไม่สบายเนี่ยก็คือให้ยายอย่าเจ็บ คือไม่เจ็บไม่ คือไม่ทรมานอ่ะคือเป็นโรคแต่อยู่กับโรคได้แต่อยู่แบบไม่ทรมานไม่ต้องมาเจ็บปวดโอ๊ยต้องให้คีโมหรืออะไรเงี้ยคือยายจากไปโดยที่แบบไม่ต้องให้คีโมแล้วก็ไม่ได้ทรมานแบบเจ็บปวดหรืออะไรเงี้ยไม่เลยนะคือเราไม่รู้ไม่ใช่อานิสงส์จากเราอย่างเดียวหรอกเราคิดว่าอานิสงส์ก็มาจากที่ยายเองก็อาจจะสวดมนต์หรือทำสมาธิของแกมาแกก็เลยรู้สึกว่าแก รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่บอกก่อนนะว่ายายเสียเนี่ยยายก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งด้วยนะ เพราะไม่มีใครบอก อยากให้แกมีกำลังใจในการ ใช้ชีวิตต่อโดยที่แกอยู่แบบเราก็ไม่ต้องทรมานนะแบบคือ อยากกินอะไรก็กินอยากทำอะไรก็ทำแต่ว่าไม่ต้องมานั่งใช้คีโมหรือให้มันอ้วกอาเจียนหรือใช้สารเคมีเข้าแล้วไม่คือไม่ได้ให้แล้วอะไรเงี้ย ก็ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะทุกคนทำตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองจะอายุ28ดูสิมันเริ่มถึงมันเริ่มรู้จักธรรมะตอนอายุ28นะมันแก่เกินไปไหม แต่ตอนนั้นคือเริ่มแบบจริงจังก็คือเริ่ม28ก็เริ่มสวดอิติปิโสเนี่ยตอนอายุ28แล้วก็เกินไป1แล้วก็มีสวดย่อประกันไตรปิฎกสวดอย่างที่อีแม่เล่าให้ฟังในเบื้องต้นนะก็สวดไปแล้วก็ อย่างที่บอกตอนนั้นสวดก็ตั้งจิตอธิษฐานก็ด้วยใจศรัทธาเพราะเรานับถือศาสนาพุทธอยู่แล้วเราไม่ได้มีความกังขาในศาสนาที่เรานับถือแต่เราแค่กังขาว่าสวดมนต์จะช่วยได้จริงเหรอวะ มันช่วยหลุดให้เราพ้นทุกข์ได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละทำไปประมาณ29วันหมายถึงสวดมนต์ติดกันเลยนะ29วัน แล้วก็สวดบทอิติปิโสด้วยนะ29บทอะไรเงี้ยก็ติดกันทำอย่างเงี้ยทุกวันเลยอะแล้วทุกวันก็ตั้งจิตไว้แบบเนี้ยพูดเหมือนเดิมตลอดอะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่เนื้อคู่กันอะไรเงี้ยก็ขอไม่ต้องทรมานต่อกันก็คือให้แยกจากกันแต่การแยกครั้งนี้ให้แยกแบบที่แบบว่าทั้งสองคนน่ะไม่เจ็บก็คือไม่เศร้าไม่เจ็บให้แยกกันแบบไม่อาฆาตแค้นอะไรอย่างเงี้ยจบกันไปแล้วในความที่เราไม่สามารถเป็นคู่กันได้ก็ให้มาเป็น เพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยให้ยังคุยกันได้เพื่อนเป็นเพื่อนกันได้มีอะไรคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอครบ29วันอ่ะทุกคนมันเหมือนปาฏิหาริย์อ่ะ อยู่ๆใจอ่ะมันสงบ ใจมันสงบยิ่งกว่าบอกให้ส้มหยุดแล้วมันหยุดนะ มันยิ่งกว่าส้มหยุด29วัน แม่สิตางบอกส้มหยุดส้มมันหยุดแต่ของฉัน29วัน ปาฏิหาริย์มา อันนี้เล่นใหญ่ไปนิดนึงนะแต่ปาฏิหาริย์มาจริงๆนะทุกคนคือแบบ ใจเราปล่อยวางอ่ะปล่อยวางที่ ถ้าเขาจะเดินจากไปหรือเราจะเดินจากมาอะไรอย่างเงี้ยมันปล่อยวางขึ้นอ่ะ เราก็รู้สึกว่า มันถ้าไม่ใช่มันคือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเราปล่อยวางขึ้น หลังจากนั้นเราก็คุยกับ คนของเราคนที่เราเคยรักอะนะบอกว่า มันก็ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แล้วก็ต้องแยกทางกันอะไรเงี้ยมันก็ต้องแยกเนี่ย เราก็แยกนะต่างแล้วก็ ตั้งใจว่าไปทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องแยกกันแบบถูกต้องแต่ปรากฏอะทุกคน คนที่ <laughs> ทำใจเราทำใจได้แล้วไงเราก็เลยบอกเขาว่าเราแยกกันเถอะแล้วก็มาทำทุกอย่างมันถูกต้องอะไรเงี้ย แต่ เขา ที่เป็นคนนอกใจอะกลับทำใจไม่ได้ที่จะต้องแยกจากเราอะไรเงี้ย ซึ่งก็เป็นปัญหามากคือใช้เวลา 3 ถึง 2-3 วันในการ ทำเรื่องนี้ให้มัน จบอะเพราะเราอะจบแล้วเราทำใจได้แล้วเราว่ามันไม่ใช่แล้วในเมื่อกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็รู้สึกว่ายังยื้อยื้อยื้อไม่อยากจะจากกันไม่อยากจะแยกกันอะไรอย่างเงี้ย แรกๆเขาอยากจะแยกมากเลยนะ อยากจะแยกมากแบบไม่อยากอยู่กับเรายังไงก็ไม่อยากอยู่อยากจะแยกอยากจะไปอย่างเดียวแต่ณตอนที่เขาเป็นอย่างนั้นน่ะเราทำใจไม่ได้ไงเราเศร้าเราเครียดเราทุกข์เราทุกอย่างเลยอะแล้วก็ประกอบกับมีเรื่องที่ยายป่วยด้วยมันก็ยิ่งทำให้เราทุกข์เป็นสองเท่าเพราะเราก็คิดถึงยายอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่พอที่สวดมนต์ครบ29วันจริงๆทุกคนใจมันเหมือนแบบมันมีทางออกอ่ะมันมองเห็นทางว่า ก็เขาไม่รักอ่ะ เหมือนที่บอกเขาไม่รัก ทำยังไงเขาก็ไม่รักก็มันก็จริงอ่ะ แต่ถ้าเขาจะรักอยู่เฉยๆเขาก็มารักเนี่ยเลยเราก็เลยแบบว่า ก็เขาไม่รักแล้วก็ต้องปล่อย ก็คุยกันแล้วก็เราก็ปล่อย แต่ตัวเขาอะยังไม่ปล่อยเขาขอเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าไม่มีประโยชน์หรอกที่มันจะแบบมีเวลามาอีกเพราะว่ามันกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้เพราะใจเรามันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเพื่อนเหมือนเดิมอะเป็นเพื่อนได้ก็คือ ก็สุดท้ายก็แยกย้ายกันนะแยกย้ายแต่ก็ยังคุยกันอยู่ละระหว่างที่เขาแบบว่าใช้ชีวิตกับครอบครัวใหม่ เขาก็ยังคุยกับเราแต่ไม่ได้คุยกันในแนวชู้สาวแล้วนะคุยในแนวทางแบบ ปรึกษาปัญหาชีวิตนะ ในฐานะที่เหมือน เรารู้จักเขาดีเขารู้จักเราดีอะไรเงี้ยก็มาคุยกันว่าเรื่องมันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้างเราก็ให้คำปรึกษาไปอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันแบบคุยกันด้วยดีแล้วเป็นเพื่อนมาด้วยดีตลอดจนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันด้วยดีนะถึงเขาจะจากไปแล้วจากโลกนี้ไปแล้วก็เหอะเราก็ยังทุกครั้งที่สวดมนต์หรืออะไรก็ยังนึกถึงเขาอยู่นะ <coughs> ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน นั่นแหละกลับมาที่อานิสงส์การสวดมนต์เนี่ยเราก็บอกปาฏิหาริย์ไปแล้วว่ามันทำให้ใจเราปล่อยวางแล้วได้ทุกเรื่องนะ จนเรามาอยู่อังกฤษ ระหว่างนั้นอ่ะเรื่องนั้นจบไปตอนอายุ28อ่ะเราก็เริ่มรู้สึกศรัทธาในการสวดมนต์แล้วแบบเฮ้ย หลังจากที่เรากังขาว่าสวดมนต์เราได้อะไรอ่ะเฮ้ยมันได้จริงอ่ะ <coughs> มันได้จริงอ่ะ มันได้จริงอ่ะคือใจเราปล่อยวางใจเราสบายขึ้นอ่ะเราตัวเราเบาขึ้นทุกครั้งที่เราสวดมนต์นะเรามีความสุขอ่ะทุกครั้งที่เราสวดมนต์เสร็จเราจะมีความสุขทุกครั้งเลยอ่ะ เราก็เลยทำอย่างนั้นมาเรื่อยๆ <coughs> ขอโทษนะทุกคนเสียงมันแตกอ่ะโอ้ยแตกเนื้อสาวหรือแตกเนื้อกระเทย <coughs> ก็คือใจก็ปล่อยวางขึ้นนะทุกคนแล้วก็เริ่มแบบเริ่มสวดมนต์มาเรื่อยๆแล้วก็เลยเชื่อในการสวดมนต์ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นชีวิตนี้ไม่ใช่ว่าแต่เราถ้ามองในทางวิทยาศาสตร์เราก็ไม่ได้ว่าชีวิตดีขึ้นแบบนั้นแต่การสวดมนต์มันทำให้เรามีสติมีสมาธิเราทำให้เราอยู่กับตัวเองแล้วเราก็เลยหาทางออกได้แล้วก็เลยรู้สึกว่า มองเห็นความจริงอ่ะมองยอมรับสิ่งที่เราทำให้เรายอมรับเรื่องความจริงได้แล้วเรายอมรับที่จะเดินหน้าพอเรายอมรับได้แล้วเราก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อพร้อมหน้าที่จะสู้มองเห็นทางออกอ่ะมันก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่ปาฏิหาริย์หรอกแต่การสวดมนต์ทำให้เรามีสมาธิทุกคนเราคิดดิเหรอเรามีสมาธิอยู่กับตัวเองอ่ะวันละ2ชั่วโมงอ่ะทุกวันทุกวันอ่ะมันก็ย่อมส่งผลเนอะว่า มันทำให้เรามีสติมากขึ้นอย่างเงี้ย ก็เลยอยากนะบอกทุกคนเลยถ้าใครมีปัญหาอะไรนะไม่ว่าจะเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยลองสวดมนต์และตั้งจิตอธิษฐานนะเราไม่ได้ขอนะแต่ว่าเราแค่มีความศรัทธาไม่ว่าคุณจะเป็น สมมติคุณนับถือศาสนาอื่นนะคุณก็ไปทำตามศาสนาคุณอะไรอย่างเงี้ยที่เขาให้ทำอะไรอย่างเงี้ย แค่เราศรัทธาในศาสนาของเราเท่านั้นเองอย่างของอีแม่ศาสนาพุทธใช่ไหมอีแม่ก็ตั้งมั่นและมีศรัทธา ในศาสนาของเราอ่ะของศาสนาพุทธก็มีความศรัทธาก็ปฏิบัติสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำอย่างนั้นมาเรื่อยๆนะขณะที่อยู่เมืองไทยก็ทำไปเรื่อยถึงกระทั่งก็ไปมีถือศีลแปดมีบวชชีพราหมณ์อะไรก็ทำบ้างเป็นระยะระยะในระหว่างที่อยู่ที่เมืองไทยนะแต่พอมาอยู่อังกฤษอะเราก็ห่างวัดห่างวานะเนื่องจากเราอย่างที่บอกไม่มีความสะดวกที่เราจะไปแล้วเราก็ไม่สามารถไปได้อีแม่ก็เลยใช้วิธีการแบบ สวดมนต์อยู่ที่บ้านนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านนะ ก็ถามว่าได้ผลไหมก็ได้ผลนะการก็ยังได้ผลเหมือนเดิมเราก็ยังทำให้เรามีสมาธิมีสติ ในการคุย จากการที่เราโมโหใครมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราโมโหลดลงหรือยังโมโหอยู่แต่ว่ามันน้อยมันแบบเร็วขึ้นเนาะมันหายโกรธเร็วขึ้นน่ะ สมมติหวยลมขึ้นแม่งปี๊ดดูข่าวครูจุ๋มตีเด็กลมแม่งปี๊ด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 อย่างเงี้ยอยากจะสอยยอดหน้าครูจุ๋มอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแค่แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะลง แต่พอกลับไปดูอีกแม่งก็ปี๊ดอีกอะปี๊ดเรื่องที่มันเกี่ยวกับเด็กอะมันปี๊ดง่ายอะเรามีลูกเนอะมันปี๊ดอะ ช่วงนั้นนะก็เลยแบบสวดมนต์บ้างแบบแต่เหมือนจิตใจเราดูข่าวเรื่องครูจุ๋มมาหลายอาทิตย์น่ะมันก็ทำให้การสวดมนต์เราแบบโอ๊ยมันขุ่นมัวมันขุ่นมัวไม่พร้อมสวดไม่พร้อมสวดอะไรแกก็เป็นนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีสวดทุกวันอะไรเงี้ย แต่มาอย่างที่บอกพอมาอยู่อังกฤษเราไม่ได้มีโอกาสได้ไปวัดนะ ก็สวดที่บ้านทำที่บ้านทำปกติ สวดมนต์ปกติหน้าไม่ให้นะแต่จิตใจข้างในอ่ะโอ้ คนเราอ่ะถึงบอก จะตัดสินกันที่หน้าปก นะ เอ๊ะ ตัวอะไรมันบินนักหนา อย่าตัดสินกันที่หน้าปกนะก็อย่างที่บอกอีแม่มาเล่านะก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ด้วยนะหรือใครตอนนี้กำลังมีปัญหาชีวิตหรือเรื่องที่คิดไม่ตกอะไรแบบนี้มันไม่มีทางออกนะทุกคนหรือคิดว่าตัวเองไม่มีทางออกอ่ะก็ลองดูนะให้ มีสมาธิกับตัวเองมีสติถ้าเรายิ่งเป็นคนพุทธอยู่แล้วนะก็ลองมีศรัทธาสักนิดเดียวสักนิดเดียว ไม่ต้องมากก็ได้ลองแต่ต้องมีศรัทธามีศรัทธาปุ๊บลองสวดมนต์พอสวดมนต์ปุ๊บนะคุณก็ลองอธิษฐานจิตดูขอในสิ่งที่คุณ อยากทำแบบแต่ขอก็ต้องขอในสิ่งที่เป็นไปได้ด้วยอย่างเช่นเราทุกข์เรื่องลูกเราก็ขอว่า ถ้าลูกไม่รู้ทำอะไรไว้เราเลือกเชื่อเพราะศาสนาพุทธเราเชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมเราก็ตั้งจิตมั่นว่า เราไม่รู้ว่าลูกเราเป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นอะไรอย่างนี้หรือก็ขออโหสิกรรมต่อกันอะไรอย่างเงี้ยให้สิ่งที่เราทำนั้นแบบไป สวดมนต์บุญกุศลที่เราทำนั้นส่งผลถึงลูกและของเราแล้วก็เราระหว่างลูกกับเราหรือมีเรื่องลูกเรากับผัวหรือเรากับแม่หรือใครกับอะไรหรือเรื่องทุกข์ใจทั้งหลายเราก็อธิษฐานจิตอย่างที่แม่บอกนะอธิษฐานจิตตามสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดเลยไม่ต้องมานั่งพูดเป็นภาษาอะไรให้อธิษฐานมาจากใจเราเลยว่าใจเราคิดอยากจะได้แบบไหนว่าให้แต่ไม่ใช่ว่าอธิษฐานขอให้ถูกหวยค่ะอย่างเงี้ยก็ใช่เรื่องปะวะมันก็ ใคร เขาไม่เล่นการพนันอยู่แล้วหวยก็ห้ามก็ไม่ควรเล่นป่ะเราก็เล่นได้นั่นแหละเล่นได้เล่นได้เอาแค่กรุบกริบกรุบกริบแต่ไม่ใช่เล่นซะจนโอ้เป็นหนี้เป็นสินก็ไม่ใช่นะอย่างที่บอกว่า อธิษฐานให้ถูกต้องนะไม่ใช่อธิษฐานแบบโอ้ยขอในเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้เงี้ยขอให้ถูกลอตโต้30 ล้านอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ขอเสร็จแล้วหนึ่งเป็นคนไม่ซื้อแล้วเมื่อไหร่จะถูกลอตโต้จ้าถาม แต่ถ้าเราซื้อแบบเรารู้สึกว่างวดนี้เรารู้มันมีความรู้สึกว่าเราน่าจะมีโชคนะก็ลองเล่นสักนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าให้มันอยู่ในความพอดีนะไม่ใช่ว่าโอ้ยเล่นจนล่มจมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะแล้วก็สิ่งที่อีแม่อยากแนะนำก็คืออธิษฐานในเรื่องที่มันเป็นไปได้นะเรื่องที่ทำให้เราสบายใจ แล้วก็ยัง ถึงเราไม่มีเรื่องให้อธิษฐานการสวดมนต์ก็ทำให้เราแบบมีสมาธิมีสมาธิมีสมาธิอ๋อเนี่ยไม่มีสติแล้วจ้ะมีสมาธิมีสตินะแล้วทำให้เราอยู่กับ ปัจจุบันน่ะ เราไม่ อยู่กับปัจจุบันจริงๆอ่ะแล้วก็เราก็เดินทางสายกลางนะถามว่ายังโกรธยังโมโหยังอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไหมก็มีนะเป็นคนจ้ะ เป็นคนยังเป็นคนเป็นมนุษย์อยู่ทุกคนมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงมีหมดทุกอย่างจ้ะ แต่ว่าเราจะ ทำในสิ่งที่ผิดอ่ะน้อยลงหรืออะไรอย่างที่บอกว่าโมโหแล้วก็จะโมโหเบาโมโห น้อยลงเร็วหายเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะหรือ ไม่รู้อะทำอะไรก็มันจะดีขึ้นอะทุกคนต้องลองอะอีแม่ก็อธิบายไม่ถูกนะแต่แค่อยากมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองว่าสวดมนต์แล้วได้อะไรอีแม่ได้อะไรก็ได้จริงๆนะได้สมาธิได้สติได้ทางออกได้ คนดีๆมาอยู่ใกล้ตัวคนที่ไม่ดีก็จะออกไปจากชีวิตเราเองอะไรอย่างเงี้ย จ้ะฝากไว้แค่นี้จ้ะขอให้ทุกคนนะมีความสุขในชีวิตกันมากๆเลยนะความสุขมันหาได้รอบตัวนะทุกคนไม่ต้องไปมองหาสิ่งที่ใหญ่โตหรือแบบว่าสิ่งที่มันเกินกำลังเรานะเราหาสิ่งที่มันแบบว่าอยู่ในชีวิตรอบๆตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความสุขแล้วไม่ต้องไปแบบ เราคิดใหญ่อะเราคิดได้นะแต่ถ้าเราคิดแล้วเราทำไม่ได้มันจะเครียดแต่ถ้าเราคิดเล็กๆค่อยๆไปทีละสเต็ปมันก็จะทำให้สบายใจขึ้นนะ เอาละจ้ะอีแม่ฝากไว้แค่นี้นะหลังจากที่ทุกคนฟังคลิปนี้ก็อาจจะอยากกลับไปสวดมนต์นะ ก็เริ่มต้นสวดกันไปเลยทุกคนลองสวดดู ลองสวดจริงๆมันทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงๆอีแม่ confirm นะจ๊ะเอาละลากันไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้ อนุโมทนาสาธุ ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดี ปราศจากโรคภัยและอันตรายทั้งปวงนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ บ๊ายบายจ้า